สวัสดีครับอนันดาอินทผลัมครับ วันนี้มาดูช็อตเด็ดอะไรบางอย่าง อันนี้เมตาเลเซียมผสม ตัวสารจับใบนะครับ มันมีขุยด้วง ด้วง นะอยู่นี่ นี่ครับ พอเรามาตรวจดูมันจะมีตัวกัน เดี๋ยวปิดปากตัวเองไว้ <laughs> เปิดละ มันจะมีขุยๆแบบนี้นะครับ อุดอยู่แบบนี้ ถ้าขุยใหม่ๆแบบนี้แสดงว่าตัวมันยังอยู่ นี่คือตัวกองทัพหลักมันครับ กองทัพหลักมันจะอยู่ข้างใน ถ้าน้ำท่วมมันจะออกมานะครับ เมตาเลเซียม ถ้าบวกบิเวอเรียก็ดีก็มีนะครับ มันจะฆ่าด้วงฆ่าหนอนฆ่าเพลี้ย ทั้งหมด แต่ถ้าเมตาเลเซียมอย่างเดียวมันก็ จะฆ่าแค่ด้วง นะครับ มันก็จะกระดึบกระดึบออกมา ถ้าน้ำท่วมมันนะครับ ก็จะออกแบบนี้ มาแล้วตัวดี นี่คือตัวทับหน้ามันนะครับ มาสิ <laughs> นะครับ นี่คือด้วงแรดที่มัน ตัวการที่เจาะรูเข้าไป หล่นหายไปแล้ว ถ้ามันโดนเชื้อราเมตาเลเซียมนะครับ แค่ผ่านๆ หรือว่ามี ทำไมมือจับไม่อยู่ หรือว่าโดนแบบผ่านๆ หรือว่ามีเชื้อที่ติดอยู่ ในต้นอยู่แล้วนะครับ มันก็จะ เป็นเหมือนวัคซีน เพราะว่า มันมีเชื้อราอยู่ในนั้น พอมันมาเจอเชื้อราปุ๊บ มันก็จะไม่รับประทานอาหารนะครับ อาหารของมันก็คือต้นอินทผลัมเรานั่นเอง <laughs> พูดเฉพาะเลย แล้วทีเนี้ยนี่คือทับหน้านะครับ ทับหน้าหมายถึงว่ามันมาเจาะก่อนนะ ทำให้มีรูแบบนี้ พอมีรูเป็นโพรงเข้าไปเสร็จปุ๊บ แล้วมันก็จะมีทับหลัง ทับเสริม ครับ ก็ เนี่ยครับ จะมีตัวด้วงไฟ หรือว่าด้วงมะพร้าว หรือว่าด้วงสาคู แล้วแต่ภาคไหนจะเรียกกันนะครับ แต่สองตัวนี้คือด้วงแรด ที่ใช้นะครับเป็นเมตาเลเซียม ไม่ใช่เคมีนะครับ แต่ว่าด้วงก็ตาย แต่มันไม่ได้ตายเลยนะ อันนี้มันแค่ สงบ เฉยๆ เพราะว่าน้ำท่วมมันน่าจะหายใจเอาน้ำ มันอยู่ไม่ได้ก็เลยถอยหลังออกมา มันน่าจะช็อกอยู่ แต่ถ้าหลังจากนั้นมันก็จะคลานระงมอยู่แถวนี้แหละครับว่า เพราะมันติดเชื้อ เหมือนเชื้อไข้หวัด เหมือนโควิดนั่นแหละครับ พอติดแล้วปุ๊บ มันก็ไม่กินอาหาร มันก็ไม่เจาะลำต้นเราต่อ แล้วมันก็จะตาย ต้นไม้เราก็จะไม่เป็นอันตรายนะครับ นี่มันเริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วครับ มันกระดุกกระดิกได้ละ มันรู้ว่าถ่ายกล้องมันก็หยุดนะครับ เอาไปไว้ในถังนะครับ ไว้ดู คอยติดตามว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวรายงานให้ นะครับ มันยังดิ้นอยู่ ขามันยังกระดิกอยู่นะครับ โอเคครับ คลิปสั้นๆนะครับที่ ศัตรูของอินทผลัมเรา ครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปยาวๆเกี่ยวกับว่าทำยังไงให้ได้ลูกดกแบบนี้ ให้จั่นออกแบบเยอะอย่างนี้แล้วก็แทงจั่นยังไม่หยุด ครับอันนี้วันที่ 28 มีนาคม 67 นะครับถ้าที่สวน ไหนใช้ผลิต ไม่ต้องผลิตภัณฑ์ดูแลยังไงมากกว่า ครับถึงจะได้ต้นสมบูรณ์สวยไม่มีโรค ไม่มี ศัตรูพืชแล้วก็ธาตุอาหารครบออกดอกครบแบบนี้เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะครับ ขอเก็บตัวด้วงก่อน หลายคนยังไม่เคยเห็นผลิตภัณฑ์นะครับจะพามาดูนิดนึง เอาไว้นี่แล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ ผลิตภัณฑ์ นี่ครับหาซื้อตามท้องตลาดที่เขียนว่าเมตาลิเซียมหรือจะบวกบิวเวอเรียก็ได้นะครับอันนี้เป็น ชีวภัณฑ์มอ PSU นะครับแล้วแต่ว่าจะซื้อเพจไหนตัวนี้ของมหาวิทยาลัย สงขลานครินทร์นะครับ search หาดูแล้วกันอ๋อไม่ต้อง search ครับ เบอร์โทรไลน์ตามนี้เลย ครับได้ผลจริงนะครับตัวนี้ 0814724577 เอาไปใช้กันนะครับไม่ว่าผลิตภัณฑ์ไหนของอะไรก็ใช้ได้หมด เพียงแต่ว่ามันถูกหรือเปล่า ใช่หรือเปล่าถ้ามันใช่ เราก็จะได้สมบูรณ์ ครับ บ๊ายบายครับขอบคุณผู้ติดตามขอบคุณผู้คิดว่ามีประโยชน์แล้วก็คิดว่าดีช่วยแชร์นะครับให้กับคนที่เพื่อนเราญาติเราคนที่เรารู้จักเนี่ยเขาใช้ตัวนี้อยู่นะเนี่ยน้องอนันดามันใช้ตัวนี้อยู่นะ จะขอบคุณมากช่วยกันนะครับเพื่อที่จะเขาก็จะได้รู้ไง แล้วก็ผมก็จะได้เป็นที่รู้จักของเขาด้วยโอเคครับบ๊ายบายครับ